ลูกปลาของผมรุมถึงอาหารเหมือนกันกับฝูงซอมบี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาหารสูตรลูกปลาที่ผมได้ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นของ ซี แซด Newborn นะครับ ลักษณะก็จะเป็นผงๆละเอียดแบบนี้เลย ลูกปลาเพิ่งคลอดนะครับ ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เพื่อนๆสามารถโรยผงลงไปโดยตรงได้เลย เดี๋ยวลูกปลาเขาก็ขึ้นมากินเองนะครับแต่ของผมเนี่ยประมาณสักสองสัปดาห์แล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาปั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่น้ำเปล่าหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ สำหรับตัวของผมเองมี ซี แซด Extra อยู่แล้วนะครับ ผมเองก็จะเอามาผสมนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเกล็ดครีบเครื่องกระโดงต่างๆนะครับ รวมถึงการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับลูกปลาของเราด้วย จะได้เติบโตกันอย่างต่อเนื่องไปเลย วิธีการนะครับก็เอามาปั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามันยังดูแฉะเกินไป ก็ให้เพื่อนๆเติมตัว ซี แซด Newborn ลงไปอีกครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เขาก็จะเริ่มเซตตัว หลังจากนั้นนะครับ ผมเองก็จะค่อยๆนวดลงไปเรื่อยๆนะครับ นั้นเพื่อนๆก็หย่อนตุ๊บลงไปได้เลยนะครับ ภายในเสี้ยววินาทีลูกปลาก็จะมารุมถึงกินกันเหมือนกับฝูงซอมบี้แบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยครับ ตอนนี้ลูกปลาของผมก็อายุราวๆประมาณสักสามสัปดาห์แล้วครับ เพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้สีสันจัดจ้าน ตัวกลมเป็นบ้องข้าวหลามเลยครับ เดี๋ยวยังไงพิกัดอาหารลูกปลาของ ซี แซด Newborn เนี่ย เดี๋ยวผมฝากเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ